Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ปรับรุ่นย่อยใหม่มีรุ่นเริ่มต้นที่ราคาย่อมเยาลง เหลือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พี่หลามมี สาม ช่อง เรื่อง ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์ เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆ และเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศ ติดตามกันทั้ง สาม ช่องนะครับ
ก็ต้องบอกว่า Mitsubishi Pajero Sport ใหม่เนี่ยอาอาจจะอาจจะด้วยด้วยเรียกด้วย
ครับ
body หลายๆคนอาจจะบอกว่ายังถือว่าอายุอานามพอสมควร เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวกระบะมีการเปิดโมเดลใหม่แล้ว
อืม
แต่ตัว
ใช่ ปาเจโร่
ตัวพี พี วี Pajero เนี่ยยังไม่ได้เปิดโมเดลใหม่
นั่นน่ะดิ
ก็ยังใช้โมเดลเดิม แต่จริงมีความเปลี่ยนแปลงครับถ้าคุณผู้ชมไปดูก็คือเครื่องยนต์ระบบเกียร์เปลี่ยนเป็นชุดเดียวกับที่ใส่อยู่ในตัวไททันตัวใหม่
อืม อืมอืม
คือเป็นชุดเดียวกัน แต่ว่าเพียงแค่ว่าเดินล่าง body ยังเป็น body ตัวเก่าอยู่
อ๋อ เปลี่ยนจากเครื่อง
เขา ครับชุดเครื่องชุดอะไรเพื่อให้รองรับ Euro Five
ครับ
ใหม่ เครื่องชุดเกียร์ใหม่
ครับ
ตัวนี้มาใช้ทั้งหมด แต่ว่าในรุ่นย่อยก็เลยว่าครั้งนี้ครับในสถานการณ์การแข่งขันค่อนข้างสูงก็มีการปรับเคาะ line-up นิดนึง คือ
ห้า
รุ่นยังมีตัวท็อปเหมือนเดิมคือ Elite Edition ในรุ่นขับ สอง และขับ สี่ ราคาก็อยู่ที่ถ้าตัวท็อปนะก่อนนะ
ครับ
หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ในรุ่นขับ สอง ของ Elite Edition แล้วก็ขับ
ครับ
สี่ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
อืม
แต่กระแสก็ต้องบอกว่าคนเล็งมาในตลาดที่ว่ารุ่นเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นค่ายโตต้าเอง
อืม
มีอ่า Fortuner ในรุ่นอ่า Legender S เนาะผมจำชื่อรุ่นไม่ผิด
อืม
รุ่นย่อยก็ราคาจะถูกลง
อืม
อ่าในตัวของ m i X ก็มีรุ่นเริ่มต้นที่ราคาถูกลง
อ่า ใช่ มิตซูก็ต้องเอาบ้าง
เหตุการณ์นี้ มิตซูก็ต้องทำบ้างครับโดยการเปิดรุ่นใหม่ใช้ชื่อรุ่นว่า
ครับผม
Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที ทู ดับเบิลยู ดี
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าในรุ่นนี้ราคาก็จะถือว่าเป็นการเริ่มต้นรุ่นใหม่ที่ถูกที่สุดในตารางเลยครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน
อืม
บาท
อ่า
จากเดิมถูกสุดในรุ่น
พราม
Prime ทู ดับเบิลยู ดี รุ่น Prime ทู ดับเบิลยู ดี ก็ยังอยู่ราคา หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ก็ยังถือว่า
ครับ
ยังไม่ถูกถูกใจเท่าไหร่ ตอนนี้การกดมาเรียกว่าล้านหนึ่งนิดเดียวอะนะฮะตรงนั้น
อ่า อ่า แล้วเขาก็ไปยกเลิกตัว สองจุดสี่ Ultra
ครับ
นะฮะ ก็คือไม่มีรุ่นนั้นจำหน่ายแล้ว
ครับ ก็ยังเหลือณปัจจุบันก็ยังเหลือสี่รุ่นเท่าเดิมเพียงแต่ว่าเป็นสี่รุ่นที่รุ่นเริ่มราคาเบาขึ้น
ครับ ครับผม
โดยที่หลาย ๆ อย่างคุณก็ยังได้อยู่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้ากับเกียร์หกสปีดขับเคลื่อนสองล้อยังคงมาเบาะหนัง
อืม ล้อสิบแปด
ล้อสิบแปดยังได้อยู่ได้เบาะคนขับปรับไฟฟ้าแปดทิศทาง
อืม
ได้พวกระบบเตือนการชน เอฟ ซี ดับเบิลยู นะได้อยู่เบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้เบรกโฮก็ยังได้อยู่ถุงลมนิรภัยคู่หน้าก็ยังได้อยู่
ครับ ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คุณยังได้ติดตัวมาไม่ว่าจะเป็นอ๋อในเรื่องของระบบความบันเทิงรองรับ Apple CarPlay Android Auto ก็ยังให้นะตรงนี้
ครับผม นะฮะ
ก็มีสีให้เลือกสองสีครับ
ครับผม
มีสีเทาและสีขาว
ใช่
ให้คุณเลือกเป็นเจ้าของได้
ฮะ
ในราคามาตรฐาน Euro Five ราคาที่เบา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
ครับผม
ครับ
อ่าเราก็มาลุ้นกันนะฮะว่าระหว่าง Mitsubishi
ครับ
กับ Mazda ใครจะเปลี่ยนโฉมก่อนกัน Mazda สอง Pajero
ใจเย็นใจเย็นหนูเทียบข้ามรุ่นกันอย่างนี้เลย
ใคร ใครจะไม่เอาเอาแบบที่ลากยาวมาเหมือนกันไง
นี่นับนี่ไม่ไม่นับรถใน
ดู
segment เดียวนะนี่นับอายุอานามอย่างเดียวเลย
ดูเลยว่าใครจะ เปลี่ยนโฉมก่อนกันนะเรามาลุ้นกันสองรุ่นนี้แหละ Mazda สองกับ Pajero
เออ
นะฮะ